สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับภาพที่ขายได้ประจำวันนะครับ อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ไม่ไม่ใช่ <laughs> เป็นวันเสาร์นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเช็คยอดจากวันศุกร์นะครับ ก็เมื่อวานนะครับ เราก็มาดูกันเลยว่าได้กี่โหลดนะครับสำหรับพอร์ตเล็กๆของผมนะครับ ไอพอร์ตเล็กที่ว่านี่ไม่ใช่รูปน้อยนะครับ แต่ว่าฝีมือนะครับยังเล็กๆอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าเราก็เหมือนเดิมครับ เราก็เข้าเรื่องกันเลย เราก็กดไปที่ Application Contributor นะครับปึ๊บ แล้วก็กดที่ยอดรวมนะครับ แล้วเราก็ให้กลองมันมาก่อนนะครับ โอเค กดปุ๊บ อุ้ยโหลดนานจังเลย ห้าโหลดนะครับ โอ้โห ก็กลางๆนะครับ ก็โอเคครับ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในประมาณนี้ครับ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูรูปที่ขายได้นะครับ รูปแรกนะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า เหรียญนะครับ รูปน้ำนะครับ น้ำนี้ผมก็ถ่ายจากโหลนะครับ ใช้แฟลชแล้วก็เอาแก้วน้ำอีกอันนึงนะครับ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เทลงมาให้เป็นฟองอากาศนะครับ
ว้าว
ก็ได้มา ศูนย์จุดห้าเก้า ถือว่าเป็นรูปที่ขายดีและขายได้ราคาดีที่สุดในวันนี้นะครับ รูปต่อไปนะครับ รูปนี้เขาจะเรียกว่าแนว wooden table นะครับ ก็คือผมเนี่ยไปถ่ายโต๊ะไม้นะครับ ตามร้านอาหารตามสถานที่ต่างๆที่เห็นมันสวยๆนะครับ ก็ถ่ายเก็บมา หรือบางครั้งผมอาจจะเอาไปสร้างวิธีสร้างก็สร้างใน Photoshop อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เอามาทำเป็นโต๊ะไม้ก็ได้ แต่อันเนี้ยผมไปถ่ายมานะครับ แล้วก็ background ทะเลผมก็ไปถ่ายทะเลแถวบ้านมานะครับ แล้วก็เบลอมันเล็กน้อยนะครับ ก็เอามาซ้อนกันซ้อน layer กันนะครับ ใน Photoshop แล้วก็พระอาทิตย์ก็ใช้ brush นะครับทำเป็นแฉก แล้วก็รูปนี้ก็ขายดีที่สุดในหมวดของผม Wooden Table นะครับ รูปนี้อันดับหนึ่งนะครับ รูปต่อไปก็เหมือนกันนะครับ ก็ background ฉากเดียวกันเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเปลี่ยนแค่โต๊ะไม้นะครับ โต๊ะไม้อันนี้ผมซื้อเป็นฉาก ฉากอันร้อยกว่าบาทในพวก Lazada Shopee มานะครับ แล้วก็ใช้พอถ่ายถ่ายลงไปปุ๊บ ผมก็ใช้ อ่า Distort อะไรพวกเนี้ย เป็น อ่า โปรแกรม Photoshop อะ แล้วผมก็ดึงดึงมายืดยืดมาให้มันดูเหมือนยื่นไปข้างหน้านะครับ ประมาณนี้ รูปนี้ก็เป็นรูปที่สองที่ขายดีนะครับ อ๋อ สักครู่นะครับ เน็ตมัน มันไม่โชว์ยอดอีกแล้ว
Nope.
เอา เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่สองนะ ก็เป็นอันดับสองที่ขายดีนะครับ ในหมวด Wooden Table นะครับ รูปต่อไป รูปนี้นะครับก็เป็นช่วง ช่วงแรกๆนะครับ ที่ถ่ายเลยก็คิดอะไรไม่ออกนะครับ ก็ถ่าย อ่า ที่นอนนะครับ ผ้าปูที่นอนแล้วก็บิดให้มันเป็นริ้วๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ไปแต่งใน Photoshop นะครับ ย้อมสีเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ขายได้นะฮะ รูปนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ ขายได้ทุกวันนะครับ เป็นรูปที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ เป็นรูป background ทั่วไปนะครับ โอเค แล้วก็เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าโหลดมันมาจากไหนกันบ้างนะครับผม เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ Dashboard โอเค รูปน้ำนะครับ รูปน้ำ รูปแบบเทน้ำ เป็นฟองอากาศนะครับ มาจากบรุกลินนะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็รูป อ่า Wooden Table นะครับ แต่ว่าเป็นพื้นไม้สีขาวนะครับ มาจากโตรอนโต แคนาดานะครับ ประเทศแคนาดานะครับ แล้วก็ Wooden อีกอันหนึ่งที่ขายดีที่สุดที่เป็นพื้นไม้สีน้ำตาลนะครับ มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะ ชื่อเมืองอะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก คาโตนาอะไรเนี่ยแหละ แล้วก็ background สี สีเหลืองนะครับ ที่เป็นผ้าที่เป็นริ้วๆนะครับ ก็มาจากประเทศไซปรัสนะครับ แล้วก็ background ยอดนิยมของเรานะครับ มาจากบราซิลนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปเราก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่ามือใหม่ที่เข้ามาดูจะได้ประโยชน์อะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ถ้าชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ